Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn มีหลายคนที่ชีวิตกำลังไปได้ดีดูสุขสบายแฮปปี้ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นมา ก็เคว้งคว้างเลยทำอะไรไม่ถูก และสุดท้ายชีวิตที่สุขสบายที่เคยมีก็เลยพังทลายลง ถ้าคุณกลัวว่าชีวิตคุณจะเป็นแบบนี้ นิสัยที่คุณควรจะระวังก็คือ การหลงความสบายครับ สวัสดีครับ นี่คือ Fusion Podcast และคุณอยู่กับผม Nack Siwakorn นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องนิสัยสำคัญที่จะทำให้คุณเป็นคนที่โค่นยังไงก็โค่นไม่ลง แต่ก่อนจะไปฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เอาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ไอ้ที่เล่าไปตอนแรกนะครับ ตอนต้นคลิปสั้นๆเนี่ยเชื่อไหมครับว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำจนน่าประหลาดใจ การมีชีวิตสุขสบาย ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลอะไร ถือว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดในชีวิต แต่ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้น และเกิดหลงความสบายมากเกินไป ไม่เคยกระตุ้นตัวเองให้พัฒนาเลย ไม่เคยรับรู้อะไรใหม่ๆ ไม่เคยเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง เมื่อการเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาจริงๆ มันอาจจะทำให้คุณปรับตัวอะไรไม่ทัน และก็กลายเป็นคนที่เคว้งคว้างไปเลยก็ได้ครับ เรามาฟังตัวอย่างง่ายๆของนกกีวีดูนะ นกกีวีเนี่ยรู้จักใช่ไหมครับ มันจะเป็นนกตัวกลมๆสั้นๆนะครับ เดินบนพื้นบินไม่ได้นะครับ คือพื้นที่ที่มันอยู่นะครับ มันไม่มีศัตรูเลยนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์สูง ทำให้ชีวิตของนกกีวีเนี่ยมันโคตรจะสุขสบาย ไม่ต้องเดือดร้อนอะไร ไม่ต้องบินไปหาอาหารไกลๆ และก็ไม่ต้องบินหนีนักล่า สุดท้ายมันก็เลยวิวัฒนาการจนกลายเป็นนกที่บินไม่ได้ แต่เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงโลกร้อนขึ้น สัตว์ในป่าเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มมีนักล่าเข้ามา อาหารน้อยลงต้องย้ายไปหาอาหารที่อื่น นกกีวีก็เลยตายกันหมด แล้วก็กลายเป็นสัตว์อนุรักษ์ในทันที เพราะว่ามันติดสบายจนวิวัฒนาการกลายเป็นนกที่บินไม่ได้ ประมาทมากเกินไป ชินกับการไม่เดือดร้อนไม่ต้องเครียดอะไรมากเกินไป พอหนีไม่ได้หาอาหารไม่เป็นแล้ว พอความท้าทายเข้ามาก็เลยปรับตัวไม่ทันแล้วก็ตายกันหมด คุณคิดว่าตัวอย่างนี้สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับคนอย่างเราในชีวิตจริงได้ไหมครับ คนที่สบายมากๆ ไม่เคยต้องเดือดร้อน ไม่มีเรื่องให้เครียด และไม่เคยกระตุ้นตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำอะไรเลย คนที่เอาแต่บอกตัวเองว่า เออ ก็ตอนนี้สบายอยู่แล้ว จะเหนื่อยพัฒนาตัวเองไปทำไม จะเหนื่อยตามข่าวสารไปทำไม จะหาความรู้เพิ่มไปทำไม คนเหล่านี้ก็เป็นเหมือนนกกีวีที่กำลังพัฒนาตัวเองให้อ่อนแอลงเรื่อยๆ เชื่องช้าลงเรื่อยๆ แล้วก็ตายง่ายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึง วิกฤตความท้าทายมาถึง เขาก็จะช็อกครับกับการเปลี่ยนแปลง ทำอะไรไม่ทัน ปรับตัวไม่ได้ โทษนู่นโทษนี่ไม่เคยโทษตัวเอง สุดท้ายก็อยู่ไม่ไหว แล้วก็ล้มลงในที่สุด กลับไปใช้ชีวิตสะดวกสบายแบบเดิมไม่ได้อีกเลย คุณคิดว่าชีวิตจริงเรามีคนแบบนี้กันกี่คนนะครับ เยอะกว่าที่คิดนะครับ ตอนนี้ผมบอกว่าคนที่ใช้ชีวิตสะดวกสบาย อย่าเพิ่งไปคิดถึงคนรวยที่ใช้ชีวิตหรูหราสะดวกสบายนะครับ คำว่าสบายที่ว่าคือสบายแบบคนทั่วไปเนี่ยนะครับ สบายในความหมายที่ว่าคิดว่าตัวเองไม่ต้องพัฒนาอะไรก็ได้ ไม่ต้องศึกษาอะไรเพิ่มก็ได้ ศึกษาไปก็เหนื่อยเปล่าๆ นี่คือคนที่อยู่ในจุดที่คิดว่าตัวเองกำลังสบายครับ ลองนึกตัวอย่างคนที่ทำงานไปวันๆ ไม่เคยสนใจเรื่องการเงินเลย เงินเฟ้อคืออะไรก็ไม่รู้จัก รัฐบาลจะพิมพ์เงินแล้วมันส่งผลเสียยังไงไม่รู้ไม่สน คนจะบ่นทำไมไม่เห็นจะเข้าใจเลย แล้วก็ไม่เคยคิดจะตั้งคำถามด้วยว่าทำไมคนเขาจะบ่นทำไม เอาแต่คิดว่าเรามีหน้าที่ทำงานก็ทำไป หาเงินก็ทำไป ไอ้เงินกระดาษยังซื้อข้าวกินได้ก็พอแล้ว คิดอยู่แค่นั้น ไม่ศึกษาเรื่องการเงิน ไม่ศึกษาเรื่องสินทรัพย์อะไรเลยนอกจากเงินสด ทำงานก็หนักนะ ทำงานเก่ง มีเงินเก็บเป็นล้านเลย แต่ไม่สนใจเรื่องการเงิน ไม่ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์เลย เกิดอยู่ๆมาวันหนึ่งรัฐบาลทำอะไรแปลกๆ ยื้อค่าเงินไม่ไหว เงินเฟ้อเป็นหมื่นเป็นแสนเท่าเหมือนประเทศอื่นๆ อย่างเวเนซุเอลาอะไรพวกนี้ ค่าเงินอ่อนแอ พังทลาย เงินที่เขาทำงานมาทั้งชีวิตก็เลยสูญเปล่าเลย เงินไม่มีค่า ทำงานเหนื่อยแทบตายเงินเก็บเป็นล้าน กลายเป็นแค่กระดาษเปล่าๆ จากตอนแรกที่คิดว่าแค่ทำงานไปวันๆก็พอแล้ว จะสนใจอะไรมากมาย ทั้งชีวิตมีแต่เงินสดก็พอแล้ว จนวันที่เงินเฟ้อรุนแรง คนที่เขาซื้อสินทรัพย์ที่คงมูลค่าไว้ได้เนี่ย เขาไม่เดือดร้อน แต่เราที่ไม่เคยสนใจอะไรเลย กลายเป็นชีวิตพังทลายเลย นะ มีแต่เงินสดเงินไร้ค่าชีวิตพัง พังจากอะไร พังจากการติดสบายเนี่ยแหละครับ พังจากการติดสบาย ไม่สนใจ ไม่กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ เอาแต่คิดว่าก็ทำไปแค่นี้มันสบายอยู่แล้วจะเหนื่อยคิดเยอะทำไม เนี่ยแหละครับ คือนกกีวี ลองนึกถึงอีกตัวอย่าง ลองนึกถึงคนที่มีอายุหน่อยในสมัยนี้นะครับ และนึกย้อนไปสักปี 1992 1993 ในยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาแรกๆ คนที่ไม่สนใจ คนที่ เฮ้ย มันคืออะไรวะ อินเทอร์เน็ตบ้าบอไร้สาระ ทำงานเก็บเงินเหมือนเดิมดีกว่า โลกจะเป็นยังไงช่างมันไม่สนใจ ดูตอนนี้สิครับ พอมาตอนนี้โลกทั้งใบขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้ว อินเทอร์เน็ตกลายเป็นสิ่งที่เติบโตอย่างมากเป็นพันเป็นหมื่นเท่าจากตอนนั้น คนที่ในตอนนั้นเขาศึกษาหาข้อมูลเขาสนใจเรื่องอินเทอร์เน็ต เขาลงทุนอย่างฉลาดในช่วงนั้น พอมาตอนนี้ผ่านมา 20 ปีกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ส่วนคนที่ไม่เคยสนใจไม่อยากเหนื่อยหาข้อมูลเพิ่ม ติดอยู่กับความสบายแบบเดิมๆ ตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่เคว้งไม่รู้จะทำยังไง รวยก็ไม่รวยขึ้น แถมคุยกับใครก็คุยไม่รู้เรื่องอีก เพราะไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร เนี่ยแหละครับคือนกกีวี และผมคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งในยุคคริปโตเคอเรนซี เมตาเวิร์ส เว็บ 3 NFT ต่างๆนี่แหละครับ มันคล้ายๆกับช่วงที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาแรกๆเลยในตอนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันคือมุมมองใหม่ของอินเทอร์เน็ตที่จะมาปฏิวัติทุกวงการ และคนที่ยังเมินเฉยไม่สนใจไม่หาข้อมูล คิดแต่ว่าชีวิตแบบเดิมก็สบายอยู่แล้วจะเหนื่อยตามข่าวทำไม อาจจะกลายเป็นนกกีวีที่พลาดโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง และยังเสี่ยงที่จะเคว้งคุยกับใครไม่รู้เรื่องในอนาคตอีกด้วย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรสิ่งที่ต้องเตือนตัวเองไว้เสมอเลยก็คืออย่าติดสบายจนเพลินเกินไป คนสำเร็จคนโค่นไม่ลงคือคนที่มีนิสัยไม่ติดสบาย ต่อให้ชีวิตจะดีหรือไม่ดีเขาก็ต้องยอมเหนื่อยเพื่อติดตามข่าวสารเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อหาความรู้อยู่ตลอด ถ้าชีวิตยังไม่ดีก็พัฒนาตัวเองให้ชีวิตดี ถ้าชีวิตดีอยู่แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ชีวิตดีขึ้นไปอีก เขาจะไม่ยอมให้ชีวิตช่วงไหนสบายเกินไปโดยไม่จำเป็นเลยไม่ว่ายังไงก็จะต้องเหนื่อยนิดๆหน่อยๆอยู่ตลอด ถ้าคุณมีนิสัยแบบนี้ได้คุณจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วโค่นยังไงก็โค่นไม่ลงครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ชอบแนวคิดการพัฒนาตัวเองก็กดติดตามไปได้เลยนะครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสเวลา 8 โมงเช้าส่วนใน Facebook เนี่ยจะมีบทความให้อ่านกันทุกวันนะครับผมแน็กนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ